สวัสดีครับ ผม Taonoi NARAK นะครับ วันนี้จะมาเสนอเกี่ยวกับวิธีการย้ายไฟล์นะครับ .apk จากโปรแกรม BlueStacks นะครับ หรือเป็นแอปนะครับ โดยไปที่ Windows 7 เพราะว่าบางครั้งเราต้องการสำรองไฟล์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ก็คือ .apk เราต้องการจะไปเก็บไว้ใน Windows หรือจะเอาไปใช้ใน Android ที่เป็นโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นครับ โดยขั้นแรกให้เราเปิดโปรแกรม BlueStacks ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งโปรแกรมนะครับที่ชื่อ Apk Share ครับ ไปที่ Play Store พิมพ์ว่า Apk Share มันจะมีหลายตัวครับ กด install accept เปิดเลยนะครับ เปิดแล้วทีนี้จะเห็นว่าเราจะมีโปรแกรมต่างๆอยู่ในตัว BlueStacks สมมุติว่าผมต้องการจะสำรองตัวนี้ก็คลิกแล้วก็กด Backup จะมีอักษรสีแดงขึ้นมาครับว่าก๊อปไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปที่ เอส ดี card เราก็จัดการเลือกจนที่เราพอใจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไฟล์ที่จัดการเรียบร้อยแล้วไปอยู่ที่ไหน ใช้ตัวจัดการไฟล์ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมใช้ es file explorer นะครับ ตัวนี้เห็นว่าตอนนี้จะอยู่ที่ เอส ดี card แล้ว แล้วก็มีโฟลเดอร์ที่ชื่อ apk share เมื่อกี้ที่ backup นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ .apk ต่อไปเราจะ Copy นะครับ แล้วก็เอาไปไว้อีกโฟลเดอร์หนึ่ง ที่เป็น Windows ที่ติดต่อกับ Windows ได้ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งครับ ขึ้นเครื่องหมายถูก ถ้ามีหลายไฟล์ก็เลือกหลายไฟล์ก็ได้ กดค้างไว้ประมาณ หนึ่ง วินาทีก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกขึ้นมา เลือก Copy แล้วก็ออกไปที่โฟลเดอร์ เอส ดี card ข้างนอกสุด ดูด้านล่างครับจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อ Windows แล้วก็ BST Share Folder ตัวนี้นะครับก็วาง เรียบร้อยนะวางเสร็จ เมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ใน Windows 7 ไฟล์ที่เราวางไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ Drive C นะครับ แล้วก็ Program Data BlueStacks User Data แล้วก็ Share Folder นะครับ เดี๋ยวจะลองไปดู ผมกลับไปที่ตัว Windows นะครับ Windows 7 อ่ะลองดูสังเกตดูเดี๋ยวผมเข้ามาอีกที Program Data BlueStacks User Data Share Folder สังเกตดูว่าตัวนี้มานะครับ ไฟล์ตัวนี้ .apk ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ จะ Copy ไฟล์สักไฟล์หนึ่ง ผมเอา text file ก๊อปลงในโฟลเดอร์นี้ดู แล้วลองกลับไปที่ตัว BlueStacks นะครับ ไฟล์ไม่มานะครับ เดี๋ยวลองปิดแล้วเปิดโปรแกรมอีกทีครับ หลังจากที่ก๊อปไฟล์จาก Windows มานะครับ ทีนี้ผมเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พวก File Manager ทั้งหลาย ไปที่ SD card แล้วก็ Windows PST Share Folder สังเกตนะฮะ มีมี text file ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าเมื่อเรา Copy ไฟล์อะไรบางอย่างจาก Windows ก็สามารถนำเข้ามาสู่ตัว BlueStacks ได้เหมือนกัน ลองดับเบิลคลิกดู ตัวนี้ลองเปิดด้วย Editor นะมี text file เข้ามาเรียบร้อย แสดงว่าเราทำงานถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอสวัสดีแค่นี้ครับ